อุ้ย โอ้
โอ้โห
หนวดทิ่ม ตาบอด
จาร็อกครับ
ไม่เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ วันนี้มาทำไมครับ เต้มาทำไมครับ
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อนครับก็ฝากอัลบั้ม ชุดที่2นะครับว่า ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ วันนี้กับอุปกรณ์ใหม่
ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโชว์เลย
โชว์หน่อย
ป้ายราคายังไม่เอาออกเลย
<laughs> อ่ะไปฟังกันดีกว่าครับ กับเพลงอะไรนะคุณต๋ำ
เที่ยงคืน16 นาที
15ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
เที่ยงคืน15 นาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหมเราเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ มันไม่ใช่แค่ตอนดึก ถึงเวลาที่ฉันหลับไหลก็ยังเจอเธอทุกคืน โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่เธอจะสบายดีไหม
ตอนนี้เป็นอย่างไร
เราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม
บ้างไหม
เราเธอ
เธอจะสบายดีไหม
คือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นั่นไม่มีเธอ
ที่นั่นก็ไม่มีฉัน ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่
เธอจะสบายดีไหม
นั้นเป็นอย่างไร
เราขาดอะไรไป
รู้สึกบ้างไหมเราเธอ
เธอจะสบายดีไหม
คิดไว้เสมอ
ที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
เธอจะสบายดีไหม เป็นอย่างไร
เราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอจะสบายดีไหม
คิดไว้เสมอ
ที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
ลองดู
ลงใหม่นะครับ อันนี้ก็เทคแรกนะครับ